ทั้งการปรับภาพลักษณ์ การส่งสัญญาณถึงมวลชน และอาจเป็นการวางหมากสำหรับเกมในระยะยาว เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ในโลกของการเมือง ไม่มีอะไรที่บังเอิญครับ ทุกอย่างล้วนผ่านการคิดและวางแผนมาเป็นอย่างดี เหมือนกับคำที่คนโบราณเขาว่าไว้ จะทำการใหญ่ ใจต้องนิ่ง วันนี้ลุงเชาณเมืองคอนก็ขอเจาะประเด็นร้อนๆแต่เพียงเท่านี้ก่อน หวังว่าพี่น้องจะได้แง่คิดและมุมมองที่ลึกซึ้งขึ้นนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อทุกอย่างที่เห็น แต่จงใช้สติปัญญาไตร่ตรองถึงสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเสมอ แล้วกลับมาพบกับเจาะประเด็นร้อนกับลุงเชาณเมืองคอนได้ใหม่ในครั้งต่อไป ขอบคุณผู้สนับสนุน โรงเรียนสาธิตยานากาวาทางเลือกใหม่ของเยาวชนไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ลุงด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ